เฮ้ย จินตนาการดูสิว่าถึงวัย 55 ปีแล้ว คุณจะได้เงินเข้าบัญชีทุกเดือน 3,000 ถึง 7,500 บาทตลอดชีวิตจากการทำงานหนักมาทั้งชีวิตนี่คือข่าวดีสำหรับผู้สูงอายุที่กำลังรอคอยเงินบำนาญชราภาพจากสำนักงานประกันสังคม สปส.แต่คำถามใหญ่คือมันเพียงพอที่จะครอบคลุมชีวิตหลังเกษียณหรือเปล่า มาดูรายละเอียดกันเลยเพื่อไม่ให้ใครพลาดสิทธิสำคัญนี้ ในเดือนตุลาคม 2568 นี้ สำนักงานประกันสังคมได้ประกาศกำหนดการจ่ายเงินบำนาญชราภาพออกมาแล้ว โดยผู้ที่มีสิทธิ์จะได้รับเงินโอนเข้าบัญชีตั้งแต่วันนี้ 24 ตุลาคม 2568 ซึ่งเร็วกว่าปกติเพราะวันที่ 25 ตุลาคมเป็นวันหยุดสุดสัปดาห์เงินนี้คือเงินช่วยเหลือค่าครองชีพสำหรับผู้สูงอายุที่เกษียณแล้ว โดยแบ่งออกเป็น 2 รูปแบบหลัก เงินก้อนใหญ่ เงินบำเหน็จชราภาพ และเงินบำนาญรายเดือน เงินบำนาญชราภาพ ที่จ่ายต่อเนื่องไปตลอดชีวิตมูลค่ารายเดือนอยู่ระหว่าง 3,000 ถึง 7,500 บาทขึ้นกับปัจจัยต่างๆ ที่เราจะอธิบายให้ชัดเจนใน ภายหลังเพื่อให้ทุกคนเข้าใจง่าย สำหรับผู้เริ่มต้นที่อาจยังสับสนสมมติว่าคุณเป็นพนักงานบริษัทที่ส่งเงินสมทบประกันสังคมมาตลอด เมื่อถึงอายุ 55 ปีและหยุดการส่งเงินแล้วคุณก็มีสิทธิ์ขอรับเงินเหล่านี้ได้โดยตรงไม่ว่าจะเป็นเงินก้อนเพื่อใช้จ่ายฉุกเฉินหรือเงินเดือนเพื่อครอบคลุมค่าอาหารค่ายาและค่าใช้จ่ายอื่นๆในช่วงบั้นปลายชีวิตแต่ที่น่าสนใจคือแต่การคำนวณนั้นไม่ใช่แค่ดูอายุอย่างเดียวเพราะมันขึ้นกับระยะเวลาที่คุณส่งเงินสมทบและฐานเงินเดือนของคุณมาดูกันว่าใครบ้างที่มีสิทธิ์และวิธีการขอรับสิทธิ์ให้ได้อย่างราบรื่น ก่อนอื่นคุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์รับเงินบำนาญชราภาพในปี 2568 นี้ต้องครบถ้วนดังนี้ อายุต้องมีอายุครบ 55 ปีขึ้นไปพอดีไม่ใช่แค่ใกล้เคียงเพราะนี่คือเกณฑ์สำคัญที่กำหนดโดยกฎหมาย สถานะผู้ประกันตนต้องเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 33 สำหรับพนักงานบริษัทที่นายจ้างส่งเงินสมทบให้หรือมาตรา 39 สำหรับผู้ที่สมัครประกันตนเองโดยสมัครใจ และการส่งเงินสมทบต้องสิ้นสุดลงเรียบร้อยแล้วนั่นหมายความว่าคุณต้องเลิกการทำงานหรือไม่ส่งเงินสมทบต่อเพื่อให้เข้าสู่ระยะเกษียณ ถ้าคุณกำลังคิดว่าจะเริ่มต้นการขอสิทธิ์อย่ากังวลเลยเพราะกระบวนการนี้มีหลักเกณฑ์และกำหนดเวลาแน่นอนเพื่อให้ทุกคนได้รับเงินเร็วที่สุดและนี้คือส่วนที่หลายคนมักพลาดหากยื่นขอสิทธิ์ภายในวันที่ 7 ของเดือนที่ต้องการกำหนดการจ่ายจะเริ่มในเดือนเดียวกันนั้นทันทีแต่ถ้ายื่นหลังจากนั้นสิทธิ์จะเริ่มในเดือนถัดไปและคุณจะได้เงินของเดือนปัจจุบันรวมเข้าไปในงวดหน้านี่เป็นเคล็ดลับเล็กๆที่ช่วยให้ไม่เสียสิทธิ์ไปเปล่าๆสำหรับเงินก้อนหรือเงินบำเหน็จชราภาพเมื่อยื่นขอและได้รับอนุมัติแล้วคุณจะได้รับเงินภายใน 7-10 วันทำการซึ่งเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการเงินใช้จ่ายก้อนใหญ่ในช่วงแรกของการเกษียณตัวอย่างเช่นหากคุณเพิ่งเกษียณคุณอาจใช้เงินก้อนนี้ซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือตกแต่งบ้านใหม่ส่วนเงินบำนาญรายเดือนนั้นจะโอนเข้าบัญชีภายในวันที่ 25 ของเดือนถัดไปหลังจากอนุมัติกำหนดปกติคือวันที่ 25 ของทุกเดือนแต่สำหรับเดือนตุลาคมนี้เลื่อนมาเป็นวันศุกร์ที่ 24 เพื่อไม่ให้ล่าช้าในวันหยุด และนี่คือจุดที่หลายคนอาจรู้สึกไม่ยุติธรรมหรือเกิดความสงสัย สูตรคำนวณเงินบำนาญชราภาพนั้นอิงจากร้อยละของค่าจ้างเฉลี่ยในช่วง 60 เดือนสุดท้ายก่อนเกษียณรวมถึงระยะเวลาการส่งเงินสมทบรายเดือนยิ่งคุณส่งเงินนานและมีฐานเงินเดือนสูงในช่วง 5 ปีก่อนเกษียณยิ่งมีโอกาสได้เงินสูงสุดที่ 7,500 บาทต่อเดือน แต่สำหรับมือใหม่ที่ส่งเงินไม่นานการคำนวณนี้อาจทำให้ได้รับน้อยกว่าคาดมาดูตัวอย่างประมาณการ ตามระยะเวลาการส่งเงินสมทบกันเพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น ส่งเงินสมทบ 15-20 ปี คาดว่าจะได้รับประมาณ 3,000 4,125 บาทต่อเดือนเหมาะสำหรับผู้ที่เริ่มทำงานสายเมื่ออายุมากขึ้น ส่งเงินสมทบ 21-25 ปี คาดว่าจะได้รับประมาณ 4,350 ถึง 5,250 บาทต่อเดือน ซึ่งเพิ่มขึ้นจากระยะเวลาที่นานขึ้น ส่งเงินสมทบ 26-30 ปี คาดว่าจะได้รับประมาณ 5,475 ถึง 6,375 บาทต่อเดือนเหมาะสำหรับคนทำงานกลางคัน ส่งเงินสมทบ 31-35 ปี มีโอกาสสูงสุดถึง 6,600 7,500 บาทต่อเดือนเหมือนกับรางวัลสำหรับคนที่ทุ่มเททำงานยาวนาน เคล็ดลับสำคัญ หากคุณมีฐานเงินเดือนสูงในช่วง 5 ปีก่อนเกษียณเช่นจากการเลื่อนตำแหน่งหรือโบนัส คุณจะได้เงินบำนาญสูงสุดตามเพดานที่สปส.กำหนด แต่สำหรับบางคนอาจมองว่าการคำนวณนี้ไม่สมดุลพอ เพราะไม่คำนึงถึงค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้นในปัจจุบัน หรืออาจมีข้อสงสัยว่าทำไมต้องรอถึง 55 ปีในขณะที่ประเทศอื่นอาจอนุญาตเร็วกว่านี้ แต่การนี้คือระบบที่ออกแบบมาเพื่อส่งเสริมการออมสำหรับเกษียณยาวนาน ในที่สุดคุณคิดอย่างไรกับระบบนี้ มันเพียงพอที่จะให้ความมั่นคงในชีวิตหลังเกษียณหรือเปล่า หรือว่าควรปรับเกณฑ์อายุให้ต่ำลงเพื่อให้คนทำงานหนักได้พักผ่อนเร็วกว่า แชร์ความเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างสิเราเปิดกว้างสำหรับทุกความคิดเห็นเพื่อสร้างการสนทนาที่มีประโยชน์ร่วมกันอ้างอิงข้อมูลจากสำนักงานประกันสังคม sso.go.th.